สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณเที่ยง 15 เป็นต้นไปนะครับทางช่อง PPTV วันนี้ก็จากเวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นทางด้านก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันธ์พบกับทางด้านกะเหรี่ยงไทย กอเพชรสิทธิพงศ์คู่นี้เป็นการแก้มืออีกครั้งนะครับหลังจากทางด้านก้าวโพแดงเคยชนะมา พิกัดน้ำหนัก 102 ปอนด์ และคู่ที่2ก็จะเป็นเป๊ปซี่ซูจิบะหมี่เกี๊ยวพบกับทางด้าน VIP สิทธิ์จ่าต้นนะครับพิกัดน้ำหนัก 104 ปอนด์ คู่ที่3ลูก้าเซเว่น มวยไทยพบกับทางด้าน ชนะสิทธิ์แกงกรูมวยไทยพิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรปรินทร์ สจ.โต้งปราจีนพบกับทางด้าน พงศิริซูจิบะหมี่เกี๊ยวพิกัดน้ำหนัก 124 ต่อ 125 ปอนด์นะครับครับอย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับช่วงนี้ มีราคาเรทมีฟอร์มการชกมีน้ำหนัก มีมวยรักมวยชอบแล้วก็มีราคาสดๆจากขอบเวทีบริการฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย อยากเป็นพี่น้องร่วมชายคานี้ก็บันทึกเบอร์ผมนะ093 005 0480 ขึ้นไลน์ผมก็ทักมาได้เลยบอกว่าอยากเป็นพี่น้องร่วมชายคา @PK24 พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวนี้มีพี่น้องร่วมชายคาอยู่ 2,600 กว่าท่านนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับเมื่อเช้าก้าวโพแดงมา102ปอนด์พิกัด กะเหรี่ยงไทยก็มา102ปอนด์พิกัดนะครับเป๊ปซี่มา104ปอนด์ VIP มา 104.3 ลดไป 0.3 ลูก้ามา 134.9 ขายไป 0.1 ส่วนชนะสิทธิ์มา 135 ปอนด์พิกัด เพชรไพลินสจต้องปราจีนมา 124 ปอนด์พิกัดพงศิริมา 124.9 ขายไป 0.1 นี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นก้าวโพแดง ศักดิ์แสนพันตัวนี้ซ้ายหนักแรงซ้อมแสงมรกตจากศรีสะเกษเคยชนะมา ส่วนกะเหรี่ยงไทยกอเพชรสิทธิพงษ์เนี่ย เป็นน้องชายของเจ้าเจริญสุขและนามวยไทยนะครับเตะขาต่อยหมัดรุนแรงเดินปั้มเดินตี แต่ว่าต้นๆนี่กินทางด้านก้าวโพแดงยากตัวนี้ฝีมือดีฉลาดรวดเร็วต้นๆไปก่อนแน่นอน เข้าไปที่ก้าวโพแดงไว้ก่อนราคาไหลเข้าตัวบางตัวเอานะครับจะแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพงท้ายๆแค่นั้นเอง ถึงตัวนั้นก็ออกตัวบางตัวเรียบร้อยแพ้ชนะก็จะได้ตังค์นะครับ คู่ที่2ครับเป๊ปซี่ตัวนี้สูงยาวเข่าแหลมแข็งแกร่งแข็งแรงหนักแรงทุกลูกส่วน VIP เตะขาต่อยหมัดรุนแรงเข่าในเหนียวหนึบแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่าง คู่นี้ใกล้เคียงกัน หนักแรงแข็งแกร่งอยู่ที่เป๊ปซี่เดินบู๊ทรหดปอดใหญ่ปลายแดงอยู่ที่ VIP คู่นี้ใครพลาดเป็นลวงเป็นหล่นนะครับส่วนตัวผมเนี่ยอยากให้เล่นไปที่มวยตัวใหญ่นะครับอย่างเป๊ปซี่ วันนี้ได้ใหญ่ได้ยาวน่าจะตัวรอดได้ครับแต่ว่าอันตรายแน่นอนคู่นี้เบียดนะครับเข้าแล้วลืมบอกตัวบังทุน คู่ที่3ครับลูก้าสวิตมวยไทยลูกศิษย์ของมาเทียสนะครับนักชกจากอิตาลี ได้สูงได้ใหญ่แต่ว่าความเป็นมวยน้อยกว่านะครับกระดูกมวยเป็นรอง ชนะสิทธิ์เคียงรูมวยไทยเนี่ยนักชกจากทางด้านหนองคาย หนักแรงทุกลูกแต่ซ้อมอยู่ที่ใต้แต่ว่า ผมมองว่าความอดทนนี่น้อยถึงจะกระดูกดี เวทเมื่อเช้ามาน้ำหนักมาดีแต่ว่าลูกหนักลูกแรงเนี่ยใกล้เคียงกัน หัวจิตหัวใจนี่ไม่ได้ดีกว่าทางด้านลูก้าเลยนะครับวันนี้ลูก้าถ้าเป็นรองหน้าลงทุนรองมาก มีลุ้นตลอดความมั่นคงดีนะครับถึงจะกระดูกเป็นรองมีโอกาสที่จะพลิกชนะได้ ลุ้นนับนอกได้ครับคู่นี้ผมชอบไปที่ลูก้าเซียนมวยไทยและคู่เอกของรายการนี้ครับเพชรไพลิน สจ.โต้งปราจีน ประเภทคนแกร่งครับเตะขาธรรมะรุนแรงช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ชกนะครับ นานๆมาทีเจอกับพงศิริตัวนี้ หนักแรงทุกลูกหลักเหลี่ยมดีรวดเร็ว แต่ว่าถ้าพูดถึงบารมีมวยเป็นรองค่อนข้างเยอะ คู่นี้ตอมหนักปอนด์124ต่อ125ให้เป็นทีเด็ดในรายการนะครับเพชรไพลิน สจ.โต้งปราจีน เชิงมวยประเภทนี้กระดูกดีร่างกายดี บารมีมวยดีกว่าน่าจะชนะได้นะครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้น ชอบไปที่เก้าโพแดงเข้าไปก่อนค่อยตัวบางทุนเอานะครับซ้ายเนียนหนักแรงซ้อมแสงมรกต คู่ที่2ชอบไปที่ความสูงยาวใหญ่หนักแรงของเป๊ปซี่ซูจิบะหมี่เกี๊ยว และคู่ที่3ชอบไปที่ลูก้าเซเว่นมวยไทย ถึงจะกระดูกเป็นรอง ฝีมือมวยเป็นรองแต่ว่าได้ใหญ่ได้สูง ชนสิทธิ์จิตใจก็ไม่ค่อยดีโดนแล้วมีร่วงมีหล่นได้นะครับ คู่ของรายการวันนี้ชอบไปที่เพชรไพลิน สจ.โต้งปราจีนจัดเป็นทีเด็ดในรายการครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมโดยตลอดนะครับพบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ